เจ้ากระหัก่อยเนาะ่อยกระหักเจ้าละอันมึงอย่าไปกูแคมันทักไรเปล่ามันโทษนั้นพอพองามนะจำพูดปะมันนะเออเอาเอาเสน สใจคือบ้านเฮาปุ่นใจไปฝากกำเมืองไกลจึงใดก็คืออยู่บ้านเฮาคำว่าบ้านอยู่ในใ,นใจเฮาคือความสุขมองเก่ามองเดียวที่มีความหักที่ท่าเฮาอยู่บ้านเฮาเ้าบ้านเฮา ใจง้องคือทอดแต่บ้านเฮาทีา่มีอุ่นไอพอไงเมืองใหญ่อีพออีแม่เฮากันทายู่สิไปใส่แกยังคิดหอดคือเก่า เมืองใดก็บอกขังโยนวาบ้านเฮามีหักเพลงบินงปัมีจากุฝนมืองหลวงมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยอากาศดีเนาะอือดโป่งดีกว่าอยู่ในเมือง thế coi hai, coi na cả, vậy nhóc thấy quay mương lượn thì bảo, phải hái mẹ, phải hái bao nhiêu cả na, hey, ru cà má lại đứa, như thế đi à, สบายดีบ่ครับสบายดีแล้วไปจังได้ไหมจังได้แล้วบอกว่าโอ้บัดไปก็ขี้ซ้ำรอบไปบอกก่าโบัดมากกับใครเนี่ยขี้รถทั่วมาโหลดเนี่ยออไอ้กูพูดใมายความว่าจังฉันไอ้กูว่าหันไปจังได้ไหจังได้คือได้มาเยี่ยมไมบยามเฮือนฉันเด้เขาหยุดตัวพองานนั่นเขาหยุด n h a ย, <Man. S 2> ย,ยุดเงาแม่โอ๊ยเดือนมื่อไหที่มันมีมือยุดเงาบ่แอ้วยุดอีกวันสำคัญโอ้ยบ่ยุดเงาแบบอัเงาเงาเล่นไหมยุดเพือเออ่อนพุผนบ่การยุดตลอดเลยกระเคลื่อนไหลออกเลยนะ <c oughs> อ,อะไรมึ <c oughs> งขอจะเอาไปขนของมาพร้อมนี่ยล่ะ เพียจังใด้แหละเขาจังไลยออกฮัมบูร์กเพีงสี่โรงงานข่อยเขาออกเครื่องจักรมาลงเออเขาเลยขัดคนงานออกส่วนหนึ่งสิขัดคนงานออกเอออ้ยเดี๋ยวเครื่องจักรมันก็ใช้งานดีกว่าคนเนาะแมนเออเกิดขึจังนึงมันก็เมื่อยน้ำเดี๋ยวลาไปไงเออซ้ำเรื่องงานอ่ะมันบกวยองปั่นไอกพ่อใหญ่บกวยเมื่อยดอกเต็มสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำโมเห็ดงานน้ำกันพุ่นนะไม่ไก่ไม่ใจคักงั้นป่ะโอ้เป็นยังว่าให้กันก็แม่นน่แล้วสู้เห็ดอีเห็ดแปตายได้อยู่นี่อันสู้ลิมขาเรียกแข่งหันอยู่ดีสบายคักคักกันยังวะโอ้ยมันก็แม่นแล้วอันมีปัญหาอีงกต่ยศตั่ปัญหาใหม่พวกข่อยได้ยนเออบัดเพิ่นนั่นซี่สร้างเราสร้างเราเขยังเป็นนายจ้างเขานี่โอ้ เั็นจังสั่นจีห่วยจะปัญหาอย่างนีมิตาดา่อยดาข่อยบดผู้จัดจัดการปัญหาคนบะมึงว่าจังไดงเหรอฮะมึงโอ้ย่อยเลยบอกว่าอันปัญหานี่กูจัดการเบิดแล้วยังแต่เมื่อกลับยังปรทธานจ,จัดการอยู่นี่นั่นแล้วห้วย <laughs> บอกจบมากระปั้นกระนว้นอราสั่นตัวเห็นว่าโคตรจังหวังตัวเล่าเลยปัญหาเนะี่ยเล่าเลย <Ooh. S 1> อันนี้แหละบ้านใหญยินงยั่งชมเลยวะนะย่าจันทรมันได้ยืต่ตจอบห่หรอมันก็ได้ยื่นแล้วมีตะควยวล้วเขาไล่ออกมา <c oughs> ติา <c oughs> ดจีเขาเฮ้ยจีตัวเขาบอเอาเรื่องเอาราว Mai h h là phong nha, hm, rồi, pak pond cho vang cho cows upon. Good day, la bóng, ma bán chia hai là hit la hui. Oi, tony, kìa tên đồ, Ôi Giờ này ok, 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 Ừ ok, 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 con, là, ok, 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 เขาว่าอยู่เมืองหลวงควงไก่มีไก่เค่เอฟซีให้กินกับว่าอิ่มท้องอ,อยู่น้ำท้องให้ท้องหน้าแค่มีปูปลาเขากี้ท่าเกลือก็ถือว่าอิ่มใจโอ้แม่ได้ละเนาะแม่เขาว่าอยู่เมืองหลวงยำเนา่าคนเน่าก็เดียวได้อ โอ้ย oh. ข้างกวางไฟยังมีไอ้อุน Man, อ้นแมนแมนอีอุ้นจนท้อนไปแล้วเนาะข้าไปทางไก <c oughs> ่เนาะก็จะว่ากูตากแดดด้วยนี่แหละอ้ย <c oughs> <c oughs> ขันบุร้อมไปใช้กับว่าต้องไปหรอกหล่ะเอ้ยแมนบ่อยู่น้ำบานเฮาเหดุใดเฮ็ดหน้าไปโอ้กูแหกคอ เล่นใหเฮ็ดหนาไปนี่ล่ะยากหนี่ก็ยามแรงแล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดจังอยู่นี่อืมมึงก็เฮ็ดมึงก็เฮ็ดเอาร่อยซ้ำหน้ามึงอะล่ะมึงก็ซ้ำหลานฮักกูละล่ะเอ้ยแม่นอยู่หรอกเจ้าก็ฮักข่อยเนาะข่อยฮักเจ้าละอันนมึงอย่าแบ่นยแฮะถักหลาไรอบบมันก็โทษฉันเอาพอาเพรงามนะตามบุตบาตมันนะนะเออเอาเอาสิ อันนี้กูก,ก็เผาแบบแล้วมันก็ไม่ใหเราก็เชื่อสิลงให้ลงหนา้าก็อีลยเดือนอยู่อืแม่นละจังหอยกับไทยหน้าหุ่นาะมึงก็บแบ่งเอาลถด,ดีหน้ามีชิบให้กูไก่ชิบบูกวโพดจางห้ายเบื่อให้แล้วแบงภูราหาให้วันตอแมนโอ้โหคดีเเออกูเอาให้เฮ็ดโหลดถือว่ามึงเป็นร้านหน้าร้านแพงกู

นี่เจ้าแับต้อเผาคักโอต้องนยังโอ้ยแกเจ้าไปลยนี่ล่าเข้าวเขามากแกมากเนื่ยเหีอหนังงานอืูตาเสือกับพวกขตาช่างะัวแแม่หลมันตัวสูงนะหลานอูจะปนตีกนเลยใจพกใจนี่อาชีพของฉันคืออาชิปูกระโผดกำเนิดนี่เลยิ เม้อนทางนั้นมึงก็เลือกเอามึงสิเห็ดอียังก็ได้โอ้หลักหลอกนี่เจ้าฮิดข้าวโพดไปติมงึงเมน้นสิปลูกบข้าวโพดใส่แรงบดียามลงให้ลงหน้าก็ได้เก็บได้เกี่ยวตรงนี้ก็แล้วจะมึง้วยกระสั่นข่อยคิดออกแล้วพออยซีเรียงันตะกแตนเตอ เลี้ยงก็แกนแมนไม่แมนอยู่บ้านเลยโว้ยเขาเห็นเขาเลี้ยงมึงเมืองปุ่มไงเขาจะได้เงินคับแค่กระแตนขายดีซะได้มึงเมืองหลวงไงเห็นบ่กองละสิบก๋องละเศร้านี่เ้อนหยอดนึ่ขายดีตายนี่ขั้นแมนใอยได้เฮ็ดหาให้ดิเรียกแกระแตนโอ้ยทั้งแมนก็สิขายดียัยเป็นเศรษฐีบ่เหรอเขาน่ะจะว่าใจไห้คือบ่แมนอยู้เมืองปุ่ง อัากูไม้ควบว่าเมืองชิเลี่ยงใช่ป้าเขาโพดดีโว้ยสิถึงแยงมาลองใบยัวสองสามสันอยู่เชี่ยงมก็สิเป็นยังเนาะมันก็คนละฟังกันอยู่เด้เออมันคนละฟังกับแม่นอยู่มึงเอาผงแยงมาอ้อมกับแม่นอยู่แต่ว่าหู้น้อยน้อยกมันกัดกันมนหู้จะมาดับแนวซะบอกกขาโพดกูนะโว้ยมันบอกเป็นยังดอกค่า มันไปกินดอกกระโพธินั่นคอยมีหัวอาหารมันกินอยู่มันอิ่มหัวอาหารแล้วมันจะไปกินดอกกระโพธิเจ้าแม่เล่าได้ไร่ได้ดีแท้มันได้ไร่ได้ดีอยู่เจ้ากระโพธิกูนี่เลยชิคาทุนนั่นี่ะมันมาคืดเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วมันถือกันหายมันจะเป็นอยังเดี๋ยวนี่เจ้าก็แดงให้คอยคนละบตามคนแห้งแล้วกระโพธเจ้าก็หาให้ ถักกระเทียนคอยกระหาให้แบ่งกันแล้วนก็คนเราฟังแล้วมันจะเป็นยังมันก็เป็นี่แล้วักกระเทียนมึงชีวะได้อยู่หอดหาห้นมันจะเบลมึงขึ้ได้ไหมะบอกเขาไออกอไร่กนปึงนหนาวน่่อะพุทธะนะอันใดพิตีธ้ามาคาขายดีเป็นธุรกิจนะมิจฉาหามก็พามันแบ่งให้หันกอกระบอดดอกมดบ้างหัน khỏi cái liềng dây dứa Điền leo, kiếp phần phần lý leo khỏi cho hết cả này bìa Lúc là đi bọp xăm mắt thì mương cúng Điểm hai hết ngàn như bản không? Cho có nhắc chứ bỏ hãy khỏi hết Cả hai cho mương cả đây nào là bà là hạt là phèn Chứ đấy,

có gì phải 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 liên liền Đó. con